มากันไหม โฟกัส อ้าวมากันไม่เปิด
เฮ้ยเพื่อนๆเรานึกออกแล้วเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วอะโฟกัสมาชวนเราไปเดินเล่นแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าโฟกัสกลับมาหรือยังอะ
เราว่านะที่ลิฟต์เปิดไม่ติดอะเราว่ามันแปลก
เออใช่เราก็ว่ามันแปลกๆเรารีบไปดูกันดีกว่า
โฟกัส โฟกัส
ได้ยินไหม
โฟกัส
โอ๊ย
โฟกัส
เสียงใครอ่ะ
โฟกัส
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ โอ้ยถึงสักทีห้องพัก เฮ้ย โอ้ทะเล โอ้สวยมากๆเลยนะทะเลอ่ะเฮ้ยอยากไปเดินเล่นจังเลย อ๋อ งั้นเดี๋ยวชวนพี่ๆไปเดินเล่นดีกว่า อืมไปชวนห้องไหนก่อนดีนะ ห้องนี้ละกัน
อ๋อ
พี่วินพี่มอสเรามาถึงทะเลทั้งทีอ่ะเราลงไปเล่นทะเลกันไหมโฟกัสอยากไปเล่นนะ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 ไปเป็นเพื่อนโฟกัสหน่อย
ฮะอะไรนะโฟกัสไปตอนเนี้ยนะไม่ไหวมั้งพี่เพิ่งเดินทางกันมาเหนื่อยๆพี่ขอพักก่อนได้ไหมอะ
พี่นั่งรถกันมานานพี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยงั้นไว้พรุ่งนี้ดีกว่าโฟกัส
โหพี่พี่สองคนนี่เอาแต่พักโอ้ไม่ได้ไปเที่ยวพอดีงั้นไปชวนห้องพี่ฟิล์มก็ได้
อะไรของโฟกัสเนี่ยเอาแรงมาจากไหน
อืมงั้น
อยากเที่ยวอะไรขนาดนั้น
พรุ่งนี้ก็ว่างอยู่นะ
เออวะเราอย่าไปสนใจเลยไปดีกว่า
เอาพี่ภู
เอามีอะไรโฟกัส
ไปเดินเที่ยวทะเลกันไหม
โอ้โฟกัสไม่ไหวหรอกพี่ยังเหนื่อยอยู่เลยเนี่ยเข้าไปพรุ่งนี้ได้ไหม
โหอีกแล้วพี่ภูก็ไม่ไหวพี่มอสก็ไม่ไหวพี่อนาวินก็ไม่ไหวเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าแต่พี่ฟิล์มกับพี่เต้ยอยู่ไหนพี่ภู
อ๋อฟิล์มกับเตอร์เหรอ
อืม
น้องรับอยู่ข้างในอ่ะเห็นบอกเหนื่อยกันแย่เลยอ่ะ
เหรอ ขอเราเข้าไปดูข้างในได้ไหม
เอาได้ได้โฟกัสลองเข้ามาดูสิ
โหพวกพี่สองคนนี่นั่งบนรถมาก็หลับมาถึงที่พักก็หลับอีกแล้วเนี่ยโหพี่สองคนนี้ไม่ไหวจริงๆเลย โอเคโอเคนะไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟกัสไปคนเดียวก็ได้ แล้วถ้าเกิดพี่ฟิล์มตื่นนะพี่ภูบอกด้วยนะว่าโฟกัสไปเดินเที่ยวทะเล
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่บอกให้
โอเค
โอเค
โหอะไรเนี่ยพี่ฟิล์มกับพี่เตอร์ก็มัวแต่หลับพี่มอพี่ภูพี่อนาวินก็ไม่ไปบอกว่าเหนื่อยเออแล้วเราไปคนเดียวก็ได้ เอ๊ไปชั้นไหนดีนะ หืม ว่าแต่บนลิฟต์ไม่มีใครอยู่เลยอะ หาอะไรเล่นสนุกสนุกดีกว่า นั้นกดลิฟต์หมดนี่เลย สามสองหนึ่ง โห ไม่มีใครอยู่ ไปชั้นสองดีกว่า โอ้ ชั้นนี้ก็ไม่มีใครอยู่อีกแล้วงั้นไปชั้นหนึ่งละกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมลิฟต์ไม่ขยับเลยอะ อย่าบอกนะว่าลิฟต์ค้างเฮ้ยเอาไงดีเนี่ยลิฟต์ค้างแล้วจะออกยังไงอะ อุ้ยไม่น่ามาคนเดียวเลยอะอุ้ยไม่น่ากดมั่วด้วย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย อ๋องั้นโทรหาพี่ๆดีกว่า เฮ้ย ในลิฟต์ไม่มีสัญญาณเหรอเนี่ย แล้วจะโทรหาใครละทีนี้ หุยโทรหาใครก็ไม่ติดไม่น่าเล่นลิฟต์เลยเราเราต้องติดลิฟต์นี้ไปตลอดชีวิตเลยเนี่ยไม่นะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีใครได้ยินเสียงช่วยด้วย อีโอ๊ยแกะก็ไม่ออกเอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครได้ยินไหมช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ยโฟกัสเริ่มหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย จะมีใครมาช่วยโฟกัสไหมเนี่ย นี่โฟกัสก็ติดในลิฟต์มาสองชั่วโมงแล้วนะ โอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ๊ย อืม ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยโฟกัสด้วยโฟกัสติดอยู่ในลิฟต์มาสองชั่วโมงแล้ว ใครก็ได้ช่วยโฟกัสด้วยได้ยินไหม ใครก็ได้ช่วยโฟกัสด้วย
อืม หลับสบายจัง กี่โมงเนี่ย ห้าโมงแล้วเหรอ ฟิล์มฟิล์ม ไปหาอะไรกินกันหิวแล้ว
อืม
ห้าโมงแล้วไปไปหาอะไรกินกัน
ไปไหน
หาอะไรกิน
อืม
อืม
กินก็ไปเอ้ยไปก็กินเอ้ยไปหาอะไรกินกัน
ไป
โหพวกนายตื่นมาจะกินเลยเหรอเนี่ยมีแค่สองอย่างจริงนะพวกนายเนี่ยไม่กินก็นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนเราก่อนเราไปด้วย
ไปพวกเราไปตามเพื่อนเรามากินข้าวกันดีกว่า
มา
ไป ขอนะ วินมอส
ฮะว่าไงอะ
ไปไปกินข้าวกัน
เฮ้ยเคเราไปด้วย
เราสองคนก็หิวอยู่พอดี
เออไปไปไป
ไปเราพร้อมแล้ว
ไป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  ไปใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไปเรียกโฟกัสกัน
โอเคโอเค
โฟกัส อ่ะ โฟกัส มากันไป โฟกัส อ่ะมากันไปเปิด
เฮ้ยเพื่อนเรานึกออกแล้วเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วอะโฟกัสมาชวนเราไปเดินเล่นแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าโฟกัสกลับมาหรือยังอะ
เออใช่ใช่โฟกัสก็มาชวนเราเหมือนกันเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว
แต่เราก็ไม่ได้ไปนะ
ใช่ใช่โฟกัสก็มาชวนเราเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตอร์ อ่ะแกหลับพร้อมเรา
ละครไปหรอ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ตอนเนี้ยให้ตายเถอะเราตามหาโฟกัสก่อนดีกว่า ไปเถอะไปเลย ไปเลยเพื่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยเพื่อนลิฟต์กดไม่ติดอ่ะ ค้างอยู่ชั้นสี่ เฮ้ย ลงบันไดก็ได้มั้งเพื่อน
เออ
ไปเลย ไปเลย ไม่ตายเถอะเราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะเพื่อน
แล้วว่าลองโทรหาโฟกัสดูไหม
เออลองดูแล้วกัน โทรไม่ติดอ่ะ
ลองลองอีกทีสิ
อ่าลองดูก็ได้ โทรไม่ติดเหมือนเดิมเพื่อน
น้องลืมเอาโทรศัพท์ไปหรือเปล่า
เราว่านะที่ลิฟต์เปิดไม่ติดอ่ะแล้วว่ามันแปลก
เออใช่เราก็ว่ามันแปลกๆเรารีบไปดูกันดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่ไปกันเถอะไป
ไปไปไป
ไปเถอะ เฮ้ยเพื่อนลิฟต์มันติดชั้นสี่เนี่ย
เฮ้ยใช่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 
แสดงว่ามันต้องเป็นคนติดลิฟต์แน่ๆเลยอาจจะเป็นโฟกัสก็ได้นะ งั้นเราลองไปขึ้นบันไดดีกว่าเพื่อนไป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  ชั้นสี่แล้วนะเพื่อน นี่ไงนี่มันขาชั้นสี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ลองเรียกโฟกัสไหม
ทำไมอันนี้
โฟกัสโฟกัส
โฟกัส
โฟกัส
ได้ยินไหม
โฟกัส
โอ๊ย
กัส
เสียงใครอะ เฮ้ย เสียงพี่ฟิล์มนี่ พี่ฟิล์มช่วยโฟกัสด้วยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่เสียงโฟกัสไหมพี่ฟิล์มพี่โฟกัสด้วย
เฮ้ยเพื่อนเสียงโฟกัสอยู่ในนี้
ใช่ใช่ได้ยินได้ยินเหมือนกัน
โฟกัสจริงๆด้วย
เลยไหม
ช่วยได้ไหม
อ๋อ
พี่ฟิล์มก็จะเปิดได้แล้วพยายามแบบนี้เดียวพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสเป็นไงบ้างเนี่ย
โหโฟกัสหายใจไม่ออกเลยอะอยู่ในนั้นสองชั่วโมงอะพี่ฟิล์ม
ลิฟต์ก็ยังใหม่ๆเนี่ยแล้วติดได้ไงเนี่ย
โฟกัสก็ไม่รู้โฟกัสก็กดเลขมั่วๆโฟกัสไม่มีอะไร
กดเลขมั่วทำไมแล้ว โอ้ยเรากลับไปติดกี่ชั่วโมงนะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ไปทำไมคนเดียวเนี่ย
โหก็พวกพี่ๆเขาว่าโฟกัสช่วยแล้วพวกพี่ๆเขาก็ไม่ไปอ่ะ
เอ้าถ้าเกิดพี่ๆเขาไม่ไปก็คือไม่ไปไงแล้วก็จะมาคนเดียวทำไมเนี่ย
ก็โฟกัสอยากไปอ่ะ
ไปทำไมคนเดียวฮะทีหลังห้ามไปคนเดียวเข้าใจไหมถ้าเกิดไปคนเดียวนะก็ติดลิฟต์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยนะการคิดดูเป็นไงอ่ะติดไปกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ เป็นไงมึงเนี่ยโฟกัสไม่เป็นไรใช่ไหม
โฟกัสไม่เป็นไร
เออโฟกัสหิวข้าวไหม
หิวสิพี่ฟิล์ม
ไปเราไปกินข้าวดีกว่าขึ้นลิฟต์ ลงมาเลยดีกว่า ห้ามไปคนเดียวอีกนะโฟกัส